สู่ขิตคอฟฟี่บาร์มิติใหม่ร้านกาแฟ ใช้ฐานโลงศพทำเป็นบาร์ชงกาแฟ สร้างความแปลกดึงดูดลูกค้านายอนวัฒน์ก้างตัน อายุ สามสิบเก้า ปี เจ้าของร้านสู่ขิตคอฟฟี่ เล่าว่า เดิมที่บ้านประกอบธุรกิจให้เช่าและขายโลงศพแอร์และโลงศพชนิดต่างๆ เปิดบริการมานานกว่า สามสิบ ปี แต่ก็อยากทำร้านกาแฟเล็กๆ แต่ต้องแนว จึงพยายามคิดที่จะสร้างความแตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไป จึงได้เอาของที่มีอยู่ก็คือฐานของโลงศพใหม่มาทำให้เกิดประโยชน์เพิ่ม จนเกิดบาร์กาแฟแห่งนี้ขึ้น ซึ่งเปิดได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี ส่วนลูกค้าที่มาซื้อส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นร้านกาแฟที่สร้างความรู้สึกแปลกตาดี ก็เป็นแบบแปลกใหม่ เหมาะกับยุคที่มีการแข่งขันสูง หากแปลกแหวกแนวก็สามารถดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี สำหรับร้านสู่ขิตคอฟฟี่บาร์ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ถนนสายเลี่ยงเมือง หน้าร้านบัวหลวงเครื่องเย็นตู้แช่ ตู้โรงเย็น อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครผ่านไปแถวนั้นลองสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เก้า หนึ่ง ห้า หก หก แวะลองชิมกันได้